ารมีภูเขาเจ้าของเฮาให้น้ำเหลี่ยมแน่แม่ให้น้ำทิพย์
เขาเอิ้นว่าหยังนี่ ที่เพิ่นเว้าเว้าอยู่นี่ ฮะ โฆษกโฆษกวัด
บ่
สุบาทกล่าวตัวเจ้า
มักกะทายก
มัคทายกบ่
ผู้สุคนน่ะเพิ่นไป
มักกะทายก
อันนี้เพิ่นเว้าบ่ได้เตรียมสคริปต์เลยบ่
ทำงานสร้างทางเกาหลี
เออ
เนาะไกลเขตไกลประเทศดานดาดามเมียนบ้านเข้านี่นะ
มันคือเก่งแท้ เห็นมาหลายวัดแล้วเลย
เออ
เฮา
อยากลอง
ไปดิ
บารมี
ฮะ
บ่แม่น
ภูเขาเจ้าจงนำช่วยสู้สนองแน่เด้
มัน ก็ติดสินบนเพิ่นนั่นแหละเนาะ
อนำประคองรักษาลูกหลานเฮา
เออ ลองเว้าวังสิเว้าได้บ่เอา
วันนี
บ่บ่บ่ลอง้ดอกคนสิไป
ผู้เป็นนี้มาให้ทำทานนอบุญห่วมนอ
คนสิไปตันเอาจูรูหมู่เจ้าต้องเว้าซอยก่อน
เออ
ปูนอเพิ่นนั้นได้อยู่ร่วมก่อสร้างดอกห่วมทาน
สิเป็นจังได๋ซะเด้
เออ
โอ้ย
มีทางนายคนนี้ก่อน
แต่มือแฮงแต่งตัวขึ้นดาราเด้
สู่กันสี
อย่างอื่นก็เฮ็ดมาเบิดแล้วร้องเพลงน้ำพงน้ำพับ
และกนางเวลาวันละจันทราเสนา
หมอลำก็เฮ็ดแล้ว เหลือตัวนี้ล่ะผมสงสัยเจ้าของอยู่นี่เฮ็ดได้บ่
พร้อมทั้งนายอนุรักษ์จันทราเสนานายปิยาพรจันทราเสนา
อ้าว เขาสิไปบอกกับเพิ่นจังได๋บัดนี้
ผู้เพิ่นไก่จากบ้านเขานี่ได้หังดีเพิ่นได้ไปทำการทั้งเกาหลีหาเงิน
เออไปเลย
เสียมีภาพไปเครียด
ส่งดอกคอเอ้ยผู้เขาเอ้ยขอให้ตรงกับ
เออ
บ่เคยเห็นเลยพี่น้อง
ไปเบารักษาเอาดอกคือว่าพวกลูกหลานนี่ละนะไปหาเงินกันมือนี่
เสียมีเครียด
ให้ดีได้ว่าดัง
หลายวันแล้วคาใจ
ใจ
เออ
เฮ็ดได้บ่สิเว้าได้บ่สิตันบ่ซั่นเด้เพิ่นเว้าคือบ่ตันบ่หยังเลยแหมเว้าลวง
เออ
โอ้
เว้าอันนี้
ยน้อง
พี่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 
เด้อ
เอาสิเข้าบังได
เนาะ ลูกหลานไปหาเงินหาทอง
พี่นี่
มันสิเว้าได้บ่ผ่านเดี๋ยวเราต้องติดสินบน
ก็ดีเนาะ เพราะว่าเรามีครูเฮากะนำ
พ่อพ่อพ่อ
โอ้พอครับสวัสดีครับ
ไอไอไอพระเอกคุณล่องแรมึงเนี่ยนะจักหน่อย
อันนี้คือสิ่งที่บ่เคยเห็นจักเทื่อก็เลยว่าอีพอคือเว้าบ่คัดบ่คล่องแท้ซั่นเด้เดี๋ยวสิเฮ็ดบุญไปนำเนาะ
เออเอา
ซอยเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าอ่าเอา
บ่เคยจักเทื่อเด้อ
เออมันมา
อ่าใส่ใส่ก็พอ
ใส่บาทใส่บาท
โอ้ใส่บาตร
เออ
เฮ็ดบุญก่อนเฮ็ดบุญก่อนมันสิได้เว้าบ่
มาลองเบิ่งครับพระเอกเอกครับ
เรื่อง
เสียดหยังกับเบิ่งเด้อ
ฮะบ่รู้อยากลองเว้าคือเพิ่น
อยากลองอยากลองเว้าคือเล่า
เพิ่นเว้า
กราบขอขอบคุณขอบคุณเนาะ
เพิ่นเว้าบ่คัดบ่คล่องเลย อ่า
อ่าเอา
สมมุติว่าเป็นมัคคทายกเขาเป็นหยังก็อีพ่อตำแหน่งพ่อหยังก็
อ่า มักกะทายก
มัคคทายกบ่
เออ
เออ
ฮะไอ้
โอ้
เออ
ว่าแล้วเป็นบ่
เออ
สิ่งที่บ่เคยเห็น
เอามาจะได้พ่อขึ้นขึ้นยังไงสั้นมาเนี่ย
เอาเร็ว
เออมาเด้อโอ้ยบ่คือ
ๆอย่า
เสือแรก
อย่าเก่งอย่าของกี่ล่ะเอาอันนี้เว้าเว้านี่พอกันใช้สิทานนี่
อ่าจะได้
พอกันใช้สิทานทำบุญแล้ว
อ่ะ พอการใช้มาแล้วไก่จบแล้วจบโทรศัพท์บ่เอาเด้อให้จบแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์พัน อ
พูดพูด
ให้มาเสียบต้นผ้าป่านำเพิ่น
อืม
ใส่บ่ไล่ซื้อ อ้าวพอการใช้จบแล้วเสียบเข้าไป แบงร้อย ขอให้พ่อการใช้เพ่ง นี่ไงก่อนพี่
ตาจะไหนเจ๊ดำ
อาใจใจดำให้ดวงดังดวงดังกับฟ้า ดังคือผู้แตกเด้อ
เออ มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ยคนละงานแล้ว อ่า บัดนี้ แม่นารีอ่อนหนอบ้าน บ้านสตาบสงาบหน้ามูลเพิ่นบริจาคมาห้าสิบบาทก็ขอให้ได้กลับขึ้นไปห้าสิบล้านนอนตื่นไก่ได้เงินหมื่นโอ๊ยนอนหลับไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินแสนเด้อถ้าหลับอีกเทื่อเงินแสนหายไปเด้อ
<laughs>
ให้ได้เงินล้านกลับขึ้นมา
เออ
อ๋อ ว่าดีเลย
เออ มากระทายกเอก
ได้ละ อีกบ่
มากระทายกเอก
อ่ะส่วนทางนี้แม่น้อยพอนิดทองพามาหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทขอให้ได้กลับขึ้นไปหนึ่งร้อยล้าน แม่พ่อ
อันนี้ป่ะ
โอเคเพลงนี้
ครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังให้โฆษกกัน
ข่อยมากครับอาจารย์เคยพวกพี่ของอาจารย์นั่งเป็น
ครับ
งาน
งานเข่า
ครับทดสอบซื่อๆหรอกพ่อ
<laughs> งานเขา งานเขา
โล
ไอ้ส่งซะด้วย
โลหนึ่งสอง
โอ้ยกะ
โลหนึ่งสองสาม
ก็กะมาเด้อกะอยากลองซื่อๆ
เออ
คืออยากลองอยากลองว่าคือเพิ่นเสียมันสิคลองบ่นะ
เออ
โลโล
กะ ดามงดามากะง่ายเลย
เออ
พร้อมพร้อมชน
ครับ
คืออยากเฮ็ดบุญซอยเพิ่น
วางก่อนหน้า
เออ
เอออยากลองเบิ่งเพื่อมันฝึกเป็นไอ้การเว้าการจาทางนานะ
นั้นก็แม่น คุณพ่อทวีแสงทองนะ
เออ
ครับผม
ครับนะพ่อโฆษกประจำหมู่บ้านของเรา
โอเคเท่านั้นตัว กันปานนี้แล้ว นาลาเลยวะเห็นบ่
พ่อโฆษก
ลาอีนี่บ่แม่นลาธรรมดา
ทวี
เออ
อ่าหน้าที่เพิ่นก็
ลาวะจะว่าไปลา
เอาเอา ถามพอมันมันเป็น
เออ
หน้าที่มาตั้งแต่
ยังไง
ว่ามันคือเราวะ
เช้านะครับเนาะจนว่า
คือบ่
ฮะคือเยอะมันมันต้องเฮียนเฮียนหูจังหน่อยเนาะ
มาฮอดเวลานี้เดียวนี้บัดนี้ผู้ข้า
โอ้ ถ้าอนาคตเป็นคือเราเด้
ก็เลยมารับช่วงต่อให้คุณพ่อเพิ่นเศร้า
อาชีพ คือสิบ่เคยเห็น
พักเศร้ามีแห้งจักหน่อยนะครับเนาะ
เห็นเราเว้าคล่องเว้าบ่คัดบ่เครื่องเลยเนี่ย ก็อยากลองเบิ่งกันนะ
เพราะว่าผู้ข้าก็สิมารับหน้าที่ต่อจากเพิ่นนี่นะครับเนาะไปจนว่า
แต่ว่ามาลองเทื่อแรก นาลาครับผม งานลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเออไปไปไปบอกเพิ่นก่อน
ฮอดการทำพิธีสิออกแห่แห่อุปคุตเชิญพระพุทธเมืองนะครับเนาะ
ไป ไปแล้ว
เพราะว่า บุญนี้ก็คือบุญพระเวทนะ ก็มีพิธีแห่พระเวทเขาแม่มีพิธีไป
ครับลูกขอโทษเด้อลูกมาอยากลองมือซื้อพอเห็นเพิ่นบอกครับบ่คัดบ่ของคืออยากเบิ่งอยากลองเบิ่งนะมันสิเป็นจังไดนะ
อานิมนต์พระอุปคุตมาดูแล
อยากลองเบิ่ง
ในงาน
ข้าวสารหนึ่งกระสอบใหญ่
นะครับ ลูกหลานก็ได้มา
ครับออกจากที่ว่ามาทีมงานสาวน้อยเนาะผม
รับเพียงจาก
อยากลองเบิ่งเห็นหลายวัดแล้วนะเพิ่นบอกบ่คัดบ่ของก็เลยว่า
คุณพ่อทวี
ทีมงานสาวน้อยสาวน้อยได้มาเกิดบ้านนี้สองเทียเขาน้ำกันพ่อนี่แหละ
ผู้ขาก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ก็ที่ได้มา
ก็เลยว่าสงสัยผมสิเฮ็ดได้บ่ซั่นเด้
ว่าอำนวยอวยพรต่อจากเพิ่นไป
อยากลองเบิ่งอะนะผมเป็นคนมึนเติบกันบ่มึนบ่กล้าสอนหรอก
คุณพ่อเป็นก็มารับ
ขอตัวไปไหนพ่อเด้อ
หน้าที่ตามกับฝั่งลูกฝั่งสองโมงกว่า
<laughs>
ยากหรือเปล่า
ตอนนี้ผู้ขาก็มารับต่อครับ
พุ่น
ก่อนอื่นนะครับ
ไปเอาไปผากเรือต่อ
เออ
ผากเรือ
พุ่น หน้าที่ของสูที่เหมาะที่สุดก็คือลงท่านพุ่น
ก่อนอื่น อาจารย์ที่
ไปแหงต่อคิวอะ
ต่อคิว
ที่มาเว้าว่าจา
ต่อแถวกินนะเพิ่น
พุ่นเด้
ไทย
โอ้ย
ที่มาเว้าอำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องผู้ขาครับมาจับไม่ขึ้นตามธรรมเนียม
หาเด็กหน่อยหาเด็กหน่อยหาเด็กหน่อยตัวหาเด็กหน่อยตัว
หาคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่คุณที่ศักดิ์สิทธิ์
เอ๊ะ ได้ละเด็กหน่อย ไม่ได้รุ่นไง
อืม
มาปกมาเรียมนะครับแล้วคุณที่ศักดิ์สิทธิ์จะให้มาดูแล คุณพ่อคุณแม่จะให้มาซอยคำคุณพระธรรมมาซอยทรงคุณพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ให้เพิ่นมาแวดล้อม
เอา
ที่ท่าน ได้เสวาพรนะครับแล้วก็จะนั้นนะ
ไปแน่บ่ไป ไปแน่บ่ไปแน่ห้องหน้าว่าผู้ใดอะนะ
เออ เออ
ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ก็ไปเลย
อีกอีกอีกสองนาที
ครับในนี้ก็ เป็นมือบุญนะครับเนาะมือว่านมือเป็นมือเก่าเป็นมือเป็นมือห้อง จากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเขามาหลายนะครับเรา
พอได้บ่ล่ะ ตะเกียบตะเกียบโอ้พอพอแล้วโอ้โอ้เนาะ
แห่บุญลงท่าน
กินก่อนโอ้
ใจเรา
เออ
ลูกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออ
โอ้ไปหยังแม่มีสองถ้วยอยู่
เออเออ
โอ้เอาหยอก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 
ที่ต่อผู้ ที่ไป
<laughs>
ฉลองบุญนะครับเนาะฉลองทานของเพิ่น
แน่แน่แน่มันจะหอดมันจะหอดค่อยๆกินได้แม่เด้อ ค่อยๆกิน
มึนเนาะมึนเนาะ
หน้าห้านมาแรกหน้าห้านมาแรกหน้าห้าน
เบิ่งด้วยดิ
เดี๋ยวจะตั้งเนาะ
เออ
สามคนขาด
เออ
ข้าพ่อได้แม่เด้อ
มือนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
ดึง ดึงมือนะไปเดี๋ยวดึงมือนะไปเลยแล้วจะเข้าปากแล้ว <laughs>
แม่แม่
ที่ลงทานเอาไว้ให้
อันนี้ซ่องได้จ้ะเนี่ย
ที่มาร่วมบุญ
เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดเอาเอา
อันนี้เสียบี้และเพื่อน Official ครับเบาเอกและเพื่อน
เออ
Official ครับผมครับคลิปนี้ก็หาหยอกคนปฏิเพื่อนเดียวละครับตามภาษาผมขี้บ้าขี้ดื้อครับผม
เอา เออ
หยอกคนว่ากระทายกเจองานเขานาลาเลย
ครับ อ่า
ผมเคยลาป่านนี้จักเทีย
ครับ
อ่ะยกคลิปเนาะ
ครับ
เอาตอนนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
บูชา
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ